สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจแหม่มมูต้องมนช่อง YouTube แหม่มมูต้องมน TikTok แหม่มมูต้องมนและรวมไปถึงทุกๆช่องทางของแหม่มด้วยนะคะ วันนี้แหม่มก็จะ เอาไพ่ ของทางแหม่มมูต้องมนเองนะคะ ที่สั่งสั่งทำสั่งผลิตแล้วก็ออกแบบโดยแหม่มมูต้องมนนั่นเอง คือจะเล่าความเป็นมาของไพ่ deck นี้ให้ฟังนิดหนึ่งคือชื่อเนี่ยมีการถูกเปลี่ยนตอนแรกอะไม่ได้ชื่อนี้นะคะ แล้วทีนี้แหม่มรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นไพ่บรมครู อยากให้เป็นไพ่ที่รวบรวมพลังของครูบาอาจารย์ให้มาสถิตในไพ่ deck นี้นะคะ ก็เลย หาชื่อแล้วก็ชอบคำว่ามัคคามาก เพราะว่าชอบดูหนังซีรีส์จีนซีรีส์หนึ่งนะคะ ชื่อซีรีส์จันทาอัสดงนะคะ ที่พระเอกมันมีมัคคาใส่โศกอะไรมัคคาร่วมโศกถ้าใครเป็นคอหนังจีนก็ก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้อยู่บ้างนะ แล้วทีนี้ไพ่ deck นี้ก็เลยอยากให้มันมีคำว่ามัคคา แล้วก็อยากให้มันมีคำว่าครู บรมครูด้วยเนาะ อันนี้ขอเล่ายาวนิดนึงอะ ก็เลย คิดชื่อไพ่ deck นี้อยู่ประมาณ เกือบสองอาทิตย์ได้ ก็เลยได้เป็นไพ่ออราเคิลมัคคาคุรุเทวาพยากรณ์ ของแหม่มมูต้องมนนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณ ครูบาอาจารย์ที่ เอ่อเขาเรียกว่าก่อนหน้านี้เคยคิดไปแล้วประมาณสองเดือนคิดไม่ได้ ก่อนหน้านี้จากไพ่ deck หนึ่งอีกอีก deck หนึ่งอ่ะเคยเคยคิดไว้แล้วว่าจะให้ชื่ออะไร แล้วก็มีคำว่ามัคคาอยู่ในใจแล้ว แต่หาคำว่าบรมครูมาใส่กับไพ่ให้มันดูฟังดูแล้วแบบ มีอะไรอ่ะหาไม่ได้ ก็พอเริ่มทำไพ่ชื่อไพ่ออกมาหลังไพ่นะคะ คือไพ่อ่ะตัวไพ่เสร็จแล้ว แต่ว่าชื่อมาทีหลังมาเปลี่ยนทีหลังนะคะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณบรมครูที่เลยแบบว่าที่อยู่ในจิตในเขาเรียกว่าในอะไรก็แล้วแต่ในจักรวาลใน โลกแห่งมองไม่เห็นที่มาดลจิตดลใจให้แหม่มได้ชื่อที่แหม่มชอบมากๆนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เฮ้ย ทุกคนกลัวมันจะแบบเนี่ยนะขอค่อยๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะ speed วิดีโออีกทีนึงเนาะ จริงๆแล้วไม่คิดว่าตัวไพ่จะลงพิมพ์จะทำเสร็จเร็วนะคะ แต่พอดีว่าเขาส่งมาตามกำหนดเลย ไพ่ deck นี้จะเป็นไพ่ที่ ออกมาในปี สองพัน มกราคม สองพันหกสิบเจ็ด ซึ่งปี หกหกแหม่มได้ออกไพ่เป็นไพ่ยิปซีบวกออราเคิลไปแล้วนะคะ ชื่อไพ่มนเทวา นั้นก็เป็นไพ่ที่แหม่มชอบแล้วก็พลังงานดีมากจริงอีกอีก deck หนึ่ง กล่องก็จะเป็น เอ่อแบบด้านนะคะ เล่านิดนึง เรื่องไพ่ deck นี้มันมีความละเอียดเยอะมากนะหนึ่งนอกจากจะชื่อและนอกจากจะชื่อไพ่ที่ใช้เวลาคิด นานแล้วเนี่ยไพ่มัคคาครุเทวาพยากรณ์เนี่ยนะคะก็จะเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นสายเทพเทวาเป็นสายชั้นพรหมชั้นเทพที่เชิญมามาอยู่ในสำรับนี้นะคะมัคคาเนี่ยภาษาไทยแปลว่าเส้นทางหรือทางนะคะมัคคาครุเทวาก็คือทางของครูบาอาจารย์ที่จะมาพยากรณ์ให้กับผู้ถูกพยากรณ์ทุกท่านนะคะและแหม่มยังเชิญบารมีของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีกับบทชินบัญชรบทย่อลงมาแล้วก็มียันอุณาโลมนะคะมาอาอุ เป็นยันอุณาโลมนะคะลงมาด้วยทั้งฝั่งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะคะเป็นการกันพลังงานไม่ดีต่างๆที่จะเข้ามาในไพ่นะคะด้วยบารมีของคาถาชินบัญชรแล้วก็บารมีของสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะที่โค้ชโตที่แหม่มเคารพรักแล้วก็นับถือที่สุดเลยนะคะก็เอาเป็นว่าไพ่เด็กนี้มีพลังที่ ไม่สามารถจะบรรยายแล้วก็จันโรงออกมาได้หมดครบถ้วน ได้อะฝาเนี่ยจริงๆอะมันอยากให้มันมีตรงนี้ด้วยแต่มันไม่มีก็คือเป็นการเปิดแบบนี้นะคะ เป็นการเปิดแบบนี้นะเดี๋ยวขอให้ดูปึ๊บปุ๊บก็จะเป็นสีดำ แบบนี้เลยนะคะกล่องตอนก่อนหน้านี้เราใช้เป็นกล่องเม็ดเด็ดไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบปิดแบบนี้ นั่นเอง นะคะสวยมากยอมรับในการออกแบบของตัวเอง <laughs> แอบอวยตัวเองไม่มีจำหน่ายนะคะแหม่มมูต้องมนไม่ผลิตไพ่จำหน่ายเลยนะคะเป็นผลิตไพ่ออกแบบไพ่เพื่อให้ใช้สำหรับเพจแหม่มมูต้องมนเท่านั้นสำหรับตัวแม่สำหรับตัวแม่หมอเองสำหรับตัวนักพยากรณ์เองเป็นเป็น signature ของตัวเองนะคะก็เลยไม่มีจำหน่ายนะคะแล้วก็ผ้าปูก็จะเป็นผ้าปูแหม่มมูต้องมนตรงนี้เลย เป็นสีน้ำเงินเนาะจริงๆไม่ได้เลือกสีนะคะ ทีนี้มาดูจำนวนไพ่อ่ะมาดูหลังไพ่กันนิดนึงกระดาษเหมือนเดิมก็คือสามร้อยห้าสิบกรัม นะคะแล้วก็ ความหน้ากว้างเท่าเดิมนะคะสิบเจ็ด นั่นสิบเจ็ดกว่านะคะมาดูด้านหลังไพ่ ด้านหลังไพ่จะใส่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าดวงตาของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นเป็นดวงตาแล้วก็มีมันเหมือนคล้ายๆตาที่สามอยู่ตรงมุมนี้อุณาโลมตรงกลางนี้ค่ะก็คือคือจริงๆมันตัดมาจาก เอ่อของรูปของพระพุทธเจ้านั่นแหละนะคะแต่ว่ามันก็ไม่เชิงพระพุทธเจ้านะเป็นเป็นเขาเรียกว่าดวงตาแห่งธรรมอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยทุกด้านเลยนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ดาวเป็นสัญลักษณ์ของพระจันทร์ไม่ใช่ดาวพระจันทร์นะคะที่มีการพระพระจันทร์ตามหลักโหราศาสตร์ อยู่มุมสองมุมแล้วก็จะเป็น ตัวนี้เป็นตัวแทนของครูนะคะเป็นตัวแทนของครูผู้อยู่เบื้องหลังผู้ที่เป็น backup เป็นแรงสนับสนุนเป็นแรงผลักดันจิตวิญญาณต่างๆแล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ของดวงตา นะคะดวงตาที่ เป็นดวงตาที่สามนั่นแหละนะคะเป็นดวงตาที่มียานอย่างรู้แล้วก็อุณาโลมล้อมเพื่อให้เกิดความเขาเรียกว่าเป็นมงคลกันพลังงานไม่ดีต่างๆเดี๋ยวไพ่เด็กนี้หม่ำจะเอาไปให้ครูบาอาจารย์หรือพระเนี่ยท่านปลุกเสกแล้วก็เออเขาเรียกว่ากำกับแล้วก็ ปลุกเสกให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะสำหรับไพ่เด็กเพราะว่าเด็กนี้มีมันมีมันมีคาถาด้วยแล้วมันก็จะมีพวกยันอุณาโลมด้วยก็เลยเดี๋ยวว่าจะเอาไปให้พระอาจารย์ท่านเอ่อลงเพื่อความเป็นสิริมงคลให้นะคะ เอาละทีนี้เรามาดูหน้าไพ่กันไพ่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าใบ ไพ่เด็กนี้มันผลิตมาที่หนึ่งร้อยเก้าใบนะคะ สวยสวยจริงจังนะคะ ก็เยอะอยู่เดี๋ยวจะลงขอบขอบดำนะคะอันนี้ก็จะลงขอบดำไพ่เยอะ กำคือคือคือกำไม่ได้หลุดมือได้นะคะสำหรับใครที่มือเล็กๆก็อาจจะแบบ อืมคือเยอะมากจริงๆแล้วก็หน้ากว้างไพ่ก็คือกว้างกว่าไพ่ ปกติก็ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ เทียบกับตัว Heaven Hair Heaven Heaven Earth นะคะก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่กว่า เยอะเลยนะคะเพราะว่าปกติไพ่มาตรฐานก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเนี่ยอยู่ประมาณนี้ โอเค เราดูขนาดอะไรกันไปแล้วเรามาดูไพ่เป็นเคลือบด้านนะคะแบบชอบเคลือบด้านเพราะว่าเวลาเล่นกับแสงแล้วมันไม่ไม่สะท้อนนะ ไพ่สวยตื่นเต้นตื่นเต้นตัวแม่หมอเองก็ตื่นเต้นผลิตผลิตเองออกแบบเองตื่นเต้นนะคะไพ่แบบใช้เป็นศิลปะสีน้ำ เอ ไอ สีน้ำทั้งหมด เป็น เอ ไอ สีน้ำทั้งหมดเลยนะคะใบแรกเนี่ย จะเป็นมฤตยูเป็นดาวมฤตยูแล้วก็มี เอ่อแหม่มมูต้องมนก็คือทุกใบจะมีคำว่าแหม่มมูต้องมนหมดเลยเพราะว่าเป็นออกแบบเป็นเป็นของของแหม่มเองนะคะ มฤตยูก็จะเป็นดาวดาวมฤตยูนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะเป็นพระอาทิตย์เป็นไงพระอาทิตย์ พระจันทร์นะคะ ไล่ตามดาวนพเคราะห์เลยนะคะพระจันทร์ พระพุธ เป็นศิลปะสีน้ำหมดเลยนะคะพระอังคารเอาเขาทำไมเขาสลับกันจริงๆแล้วต้องเป็นพระอังคาร ในสีชมพู แล้วก็เป็นพระพุธนะคะ พระพฤหัส พระศุกร์ พระราหู พระเสาร์ เป็นร้อนแรง <laughs> ธาตุไฟชัดเจนนะคะพระเกศ นะคะ ก็เป็นพระราหูพระราหูอ่ะพระราหูถูกแล้วพระเสาร์ก่อนสิเขาสลับกันมาพระเสาร์ พระราหู พระเกศนะคะก็จะมีแหม่มมูต้องมนทุกใบเลยนะแล้วก็จะเป็นใบใบที่สิบ พัฒนะคะเป็นใบที่สิบมันก็จะมีเป็น keyword ภาษาไทยอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตัดสินนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เลือกเยอะมากเพราะว่าเวลา generate ภาพสีน้ำออกมาแล้วมันสวยทุกใบเลยเลือกไม่ถูกเลย <laughs> นะคะอันนี้นกฟินิกซ์ นะคะ อันนี้ไพ่ใบนี้มีเรื่องเล่าเนี่ยไม่ใช่แพะนะเพื่อนๆนี่คือควายนะเป็นควายคือในบ้านอะเวลาสอนหนังสือเด็กๆหรือลูกๆอะ ก็จะชอบใช้คำว่าควายอ่านหนังสือคือพยายามเท่าไหร่ก็ก็ไม่ไม่เชี่ยวชาญแล้วก็เลยเอาเอาคำที่ชอบใช้ในบ้านมาเป็นไพ่นะคะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีไพ่เป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่โหราศาสตร์ในหนังสือโปรโมชั่นก็จะเป็นตกเจดีย์นะคะนี่จะเป็นตกเจดีย์มันจะแยกออกมานะเดี๋ยวจะแยกให้ดูเป็นตกเจดีย์ อันนี้ก็เป็นธงสัญญานะคะ เป็นสีน้ำหมดเลยนะคะ เป็นสีน้ำหมด อันนี้เจ้าที่เจ้าทางไพ่เจ้าที่เจ้าทางก็คือเลือกเยอะจริง generate ออกมาประมาณสิบห้าใบ กว่าจะเลือกกว่าจะเลือกออกมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นบูรพกษัตริย์ จะเป็นไพ่อย่างที่บอกเลยก็คือมรรคาคุรุเทวาคุรุคือไพ่เทพจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทวดาประจำตัว นะคะศรัทธา สวยมาก อันนี้แม่ตานีนะคะ เทพารักษ์ กุมารน้องกุมารหล่อไหม อันนี้ตกแม่มดนะคะ ถ้าใครเคยเวียนเจดีย์เวียนซ้ายเวียนขวาจะพอนึกออกนะคะ จะมีตกแม่มด ตกพ่อหมอ ตกเจดีย์นับเวียนหญิงเวียนซ้ายผู้ชายเวียนขวา แหม่มเอาศาสตร์นี้เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ก็จะนั่งอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีต้นข้าวขึ้น อันนี้เป็นพระแม่โพธิ์ศพนะคะ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่ธรณีก็เลือกเยอะเช่นกันนะคะ ที่มีความสวยงดงามเช่นนี้ อันนี้ก็คือพระแม่คงคานะคะ จะอยู่ในตลาดน้ำอัมพวา เมื่อก่อนอัมพวาเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพระแม่คงคาเนาะ เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ ตกพ่อหมออันนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสิบสองใบนะคะ แล้วเอ่อเจดีย์ที่เป็นเวียนซ้ายเวียนขวา ก็ยังคงมีพระพิฆเนศอยู่ อันนี้ก็จะเป็นคนต้องขื่อคานะคะ แล้วก็ยังคงมีจีนเข้ามาเพราะว่าชอบนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะบอกถึงความรีบเร่ง อันนี้ก็จะเป็นปราสาททองในยุคใหม่นะคะ ก็จะอยู่ในหมวดของเจดีย์เวียนซ้ายเวียนขวาเหมือนกัน อันนี้ก็พรหมลิขิตนะคะ อันนี้เรือนหลวงตกเรือนหลวง เรือนหลวงได้แรงบันดาลใจมาจากวัดร่องขุน นะคะ เดินทางไกลนะคะ ก็เราจะทำไพ่อยู่ในช่วงที่บุพเพกำลังดังนะคะ เราก็จะเป็นไพ่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าแม่ย่านางเครื่องบิน อันนี้ก็จะเป็นแม่ย่านางรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตกฉัตรทองนะคะ ไพ่ใบนี้ที่เจเนเรตออกมาแล้วหาคำไม่ได้ แต่อยากให้มาอยู่ใน Oracle Deck นี้ ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยง เพราะว่ารู้สึกว่าชอบมากๆ ก็คือชอบไพ่หน้าไพ่ใบนี้มากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตกฉัตรเงิน อันนี้ไพ่ใบนี้ทำยากมาก เจเนเรตยากมากนะคะ อันนี้พรสวรรค์เป็นไพ่ที่ทำให้ตัวเองเลยนะคะ เหมือนอวยตัวเองไหม มีใบสี มีการร้อยมาลัย มีต้นกล้วย มีในเรื่องของความใส่ใจต่างๆนะคะ รวมไปถึงจะเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระวิศวกรรมในภาค พระวิษณุกรรมในภาคของนิรุบลด้วยนะคะ ท่านนิรุบลด้วยนะคะ ก็จะมีคำว่า แหม่มหมูต้องมนทุกใบนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นตัวเล็กๆเนาะ อันนี้พระพรหม พระศิวะนะคะ เป็นศิลปะ เอ ไอ สีน้ำนะคะ ฉะนั้นภาพก็จะเป็นโทน สีที่คุมโทนไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็การเล่นเส้นการออกแบบก็จะอยู่ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นสีน้ำหมดเลย มีใครเป็นทาสแมวไหม ถ้าสังเกตดีๆในไพ่เด็กนี้จะมีภาพแมวอยู่ประมาณสองรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันดาลดล อันนี้จะเป็นการทำทำเล็บนะคะทำเล็บ มันจะออกสไตล์ไทยๆนะคะ อันนี้อันนี้ก็ทำยากไพ่ไพ่อันนี้ก็ทำยากนะคะ อันนี้ตกคนคอขาดอันนี้ไพ่ไพ่แอบมีความน่ากลัวอยู่บ้างหน้าไพ่มีความน่ากลัวอยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวก็เอาเข้ามา หมายถึง นะคะนี่ก็จะแอบน่ากลัวนิดนึงนะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ชอบมาก ชอบมากๆประมาณเป็นชอบเป็นชอบอันดับห้าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าชั้นสูง ขอพรนะคะ อันนี้ก็ล้างเท้าพ่อแม่นะ อันนี้เป็นไพ่แห่งความล้มเหลวรวมไปถึงคนที่มีโอกาสที่จะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกหรือสภาวะช็อกได้นะคะหรือเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ใบนี้ก็ใช้ในความหมายนี้ได้เกี่ยวกับสุขภาพได้อันนี้ก็ตกเทวดาขี่เต่า ก็จะอยู่ในหมวดของเจดีย์เวียนซ้ายเวียนขวา อันนี้เป็นไพ่เลือกโอ้โหถ้ามาถึงไพ่เด็กนี้เลือกยากมากเพราะว่า generate ออกมาสวยทุกอัน จนไม่รู้จะเอาแบบเปลี่ยนอยู่ประมาณแปดตลบได้สำหรับสำหรับไพ่คำว่าเลิกยามนะคะนาฬิกาทรายเนี่ยเพราะว่าสวยทุกอันจริงๆแต่ก็ได้มาเป็นอันนี้ก็โอเค อันนี้ก็เป็นกิเลสนะคะ นี่ก็เป็นเงิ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 นพระวิษณุกรรม สระอุ ก็นี้มีอยู่นะอันนี้เป็นพระวิษณุกรรมไหมพระวิษณุกรรมเท่ไหม สุดนะคะอันนี้ตกนาคราช ปกติแล้วอะถ้าใครชอบพญานาคก็จะอยู่ในหมวดพญานาคที่ที่ค่อนข้างจะมีความหมายไปในทางที่ดีแต่ถ้านับตาม พรหมชาติที่เจดีย์เวียนซ้ายเวียนขวาเนี่ยถ้าตกนาคราชจะบ่งบอกถึงความหมายที่ไม่ค่อยดีฉะนั้นน่ะก็เลยจะเลือกเป็นพญานาคที่ดุนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ชอบมาก อันนี้ก็ที่สุดเหมือนกัน นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งร้อยแปดก็คือหนึ่งร้อยเก้าใบรวมดาวมฤตยูเข้าไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าใบแต่ว่านี่เขียนหนึ่งศูนย์แปดนะคะ คิดสั้นหมายถึงว่าเท่าเท่าทำมาคิดคิดแบบคิดไม่รอบคอบคิดตื้นๆคิดหน้าไม่ถึงหลังก็จะใช้สำหรับหน้าไพ่ใบนี้ได้จะมีความหมายที่ที่แหม่มรวบรวมประสบการณ์ตัวเองเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ นับเจดีย์นะคะ แต่ก็จะอิงความหมายตามนั้นเลยตามธรรมชาติเลยนะคะแต่ก็จะอยู่ใน ไม่เวียนเราไม่เวียนเราสับเป็นออราเคิลไปเลยแต่ใช้ความหมายเดียวกับธรรมชาตินะคะ ขอลองกรีดดูนิดนึงนะแต่จะยังไม่เช็คพลังงานนะคะเพราะว่าตอนนี้คือ พลังงานแบบไม่ค่อยโอเคคืองานเยอะด้วยแล้วก็อยากจะรีวิวให้เสร็จแล้วก็เราจะยังไม่เช็คพลังงานไพ่กันตอนนี้นะเราจะเช็คอีกทีนึง สวยงามมาก ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวไพ่มรรคานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเออเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้เวลามันจะแกะ ก็เดี๋ยวเราจะลงสีดำที่ขอบนะคะลงสีดำก็จะลงเหมือนตัวที่ Heaven and Earth ที่ได้มาเพราะว่าก็จะลงขอบไพ่สีดำเหมือนกัน บ๊ายบาย